ตอนนี้เราก็มาถ่ายกับยูทูบเบอร์ผู้ให้โนหนึ่งนะครับ ก็คือSPD นะครับแบบเล่นเกมเขาอยู่เขาแบบผู้ให้โนหนึ่งไง แต่วันนี้ผมมาชนะเพราะผมอยากได้เงินเมื่อไหร่คบกับพี่สาวผม
ไอ้นะครับ
รออยู่
เอาก็ น้องไม่ออกมาพี่น้องๆเขา
น้องบอกไม่ไปอ่ะไม่ให้จับตัวด้วย
พูดวน เออ
แต่คุณทำยังไงก็ได้ต้องเอาน้องๆออกมาก่อนที่
อุ้ม
ลากอุ้ม
เอออุ้มอุ้มอุ้มโอเคค่ะ
อันนี้ถ่ายแล้วใช่ไหมเอาจริงเลยเหรอ ต้องเป็นทางการนะ
แกจะเปิดไฟอีกทำไม
เอาให้มันขาวไงเพื่อเพราะผมดำมากผมเตะบอล
กล้องเราขาวมาก
ไง
กล้องเราผิวดี
อะ
งั้นผมปิดก่อนแล้วกัน
เปิดช่องทำหน้าที่ YouTube หน่อยค่ะ
หนึ่งแล้วปุ๊บ สวัสดีครับผมพบกับ channel Kamsing Family นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็มาถ่ายกับยูทูบเบอร์ผู้ให้โนหนึ่งนะครับ ก็คือSPD นะครับ ก็ยังไม่รู้หรอกว่าเขาให้ทำอะไรอ่ะ
มีใครบ้างมีคนหนึ่งด้วยนะ
มีอีกคนนึงคือใครอ่ะ ไม่รู้จักเลย
เฟื่องเบสอะเฟื่อง
โอ้ยเพื่อนฟอฟันอ่ะ อุ๊ยฉันอินคู่นี้อยู่
นี่เสแสร้งปะเนี่ย ขอเรียวค่ะไม่เอาแบบแสดง
โอเคเรียว
ได้ต่อไป
ผมจริงๆผมเรียว no fake อยู่แล้วครับ จริงๆอ่ะ
อ๋อ no fake นะ
ใช่ no fake ครับผม แล้วเป็นไงเดี๋ยวเราต้องไปดูครับว่าเขาให้ทำอะไร อาจจะมีชิงเงินแสนก็ได้นะใครไม่รู้
ออกมาเพื่อเงินเหรอแกอะ
มาเพื่อเงินดิ อยากแบบเล่นเกมเขาอยู่เขาแบบผู้ให้โนหนึ่งไง ใครแบบทำด่านภารกิจ
เขาคงให้แกหรอก
อ้าว เป็นทุนการศึกษาแสนหนึ่ง
<laughs> คือทุกครั้งที่เบสมาคือเบสตกรอบแรกตลอด
นั่นแหละคือคนเก่ง แพ้เป็น
เออเน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบ
ใช่ เราไปคอนเทนต์ไง เราอยากให้ท่านผู้ชมดูคอนเทนต์ ถ้าไปแล้วเล่นเก่ง โอ้โห มันได้คอนเทนต์ไหมมันไม่ได้
ไม่ได้
เออเราก็ต้องเล่นให้มันแบบคอนเทนต์ฮาๆไปอะเนาะ เราจะไปเล่นทำไมมันชนะ
เออ
แต่วันนี้ผมมาชนะเพราะผมอยากได้เงิน เบสต้องแฟนก็ไปข้างบนด้วยดิ
โอเคเอามาหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวสองสามปุ๊บตอนนี้ผมอยู่พระราม 9ตอนนี้พี่ผมนั้นหิวข้าว
yes <laughs> แรปเหรอ
ใช่
ใช่ค่ะหิวข้าวมากเลยบอกพี่ไปอยู่ว่าขอกินข้าวก่อนนะค่อยถ่ายคลิปคือเบสไม่ได้เลยถ้าเบสไม่ได้กินข้าวเบสจะไม่มี energy นะคะแต่ถ้าเบสมีข้าวทุกอย่างจบ เป็นคนที่แบบถ่ายละครถ่ายงานทุกอย่างต้องกินข้าวก่อน
เพราะข้าวเนี่ยคือมันจะมี
สำคัญกับท้องเบสมากไม่งั้นเบสจะปวดท้อง
ไฮโบไฮเดรต
ใช่ที่นี่ปะวะ คิวเทมันเข้าทางไหนอะกูอยู่ข้างหน้า เป็นไรอะ
ชายคนนี้เขาเคยเป็นบ้า เคยดูโฆษณาปะ
ไม่ดู หนูหิวอ่ะ
ขนมตรงนั้นกินได้หมดทุกอย่าง
หรอหมดเลยหมดเลยแล้วข้าวอ่ะมีปะ
ครับ
พี่ไปสวัสดีค่ะ
เมื่อไหร่คบกับพี่สาว
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
คิดถึงกูปะ
ไอ้นะครับ
คิดถึงกูปะ
คิดถึงโบ๊ทมากเลยครับโบ๊ทสบายดีไหมครับคิดถึงมากครับผมคิดถึง
เปลี่ยนเรื่องมา
เมื่อไหร่คบกับพี่สาวผมเนี่ยผม
มาก ไอ้นะครับ
รออยู่
อ้าวก็ ไอ้เพื่อน
30
ไอ้นะ
อีก6 ปี
ไม่รู้
พี่ป้าไม่ปฏิเสธด้วยแสดงว่าใช่
ไม่มี
เฮ้ย
ฉันเชียร์คู่นี้อยู่
พวกมึงบ้าปะเนี่ย
แต่ฉันเชียร์คู่นี้นะ
เอาเป็นเวนั้นไป
เฮ้ย
แต่ฉันเชียร์คู่นี้
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อ๋อเหรอเฮ้ย
น้องเบสไม่รอดมั้ง
มึงเพิ่งมาเชียร์กูเชียร์มาหลายปีแล้วนะกูเชียร์มาตั้งแต่แรกๆเลยนะ
เฮ้ย
อ๋อเหรอ
เออ
กินข้าวดีกว่า
เชียร์มา 12ปีแล้วไอ้นะ
ไอซิมกูหิวอะไปหาอะไรกินเป็นเพื่อนก่อน
ไม่มึงก็อยากกินนะมึงก็
กูหิวจริงเลยกูไม่ได้แบบติงนางเลยนะ เขาหน้าไก่ไป
น้ำอ่ะเดี๋ยวเอาไปเวฟให้
เฮ้ยน่ารัก
มีเวฟด้วยเหรอครับพี่
ฉันว่าฉันต้องไปเปลี่ยนเสื้อก่อน แต่จะมีน้ำใจมากถ้าดำเนินรายการให้กูระหว่างที่กูไปเปลี่ยนชุด
โอเคได้ไปดิไปเปลี่ยนดิเดี๋ยวเดินตาม
น่ารักอะถือกล้องให้ด้วย
คุณแม่ ทำไมอาการเป็นอย่างนี้ครับ
ก็มันคิดถึง
พี่หรอ
ขนาดแม่ยังขายกาแฟมึงชงกันหมดขายกาแฟกันหมด
เปลี่ยนชุดต้องตามไปถ่ายไหมเนี่ย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่ไหม
เสื้อกล้ามนะคะ
งั้นกูตามไปถ่ายโบ๊ท
เอ้ยเปลี่ยนที่ไหน
ผมพี่ไปห้องน้ำผมเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอากล้องไปวางนู่น Thank you
มึงสั่งกูด้วยนะล่าสุดสั่งผม
ไม่มีคลิปเลยคิวเทกูแบบทำงานแบบข้างนอกกับแม่กูอะ
โอ้มึงก็เลยมาถ่ายวันนี้เลย
ถูกกูถ่ายทุกอย่างเลยค่ะ
ไอ้นะครับ
ถ่ายกับซิมคนดูอยู่แล้ว
จริงเหรอ
แต่มันจะมีซิมทุกคลิปก็ไม่ได้ไงเพราะว่าซิมอะเขาถ่ายกับผู้หญิงเยอะ
อ๋อนี่คือหึงเหรอครับ
หึงค่ะ
จริงเหรอ
กูเป็นคนตรงๆหึงค่ะไม่ชอบค่ะ
อ๋อจริงเหรอ
ได้ไหม
เฮ้ยคู่เหล่านี้มันมาแรงจริงเนาะ
จริงเหรอ
เขามาชวนมาแบบ มาเป็นคู่กะดึกอะ ช่องโน้นหนึ่งยังชงอะ
เออเราต้องจริงแล้วแหละ
อะไรนะ
ต้องจริงแล้ว
ไม่ เห็น รู้ป่ะรายการที่เสร็จเช้าอะ6 โมงเช้า
ปืนอะ เหรอ เขาถ่ายจริงเหรอ
เออตอนนี้เวลา ทุ่มครึ่งนะจะถ่ายถึง6 โมงเช้าถ่าย 12 ชั่วโมง
คือเขาเอาจริงไม่แสดง
เอาจริง ไม่แสดงเอาถึงเช้าเลยไม่มีเซต
ไม่เซ็ต เย็ดดอน
คือถ่ายกับไปอะไม่เคยเซตเลย
เย็ดดอน
คือจะถ่ายถึงเช้าของจริงครับแต่ละคอนเทนต์
A few moments later.
ค่ะ
ต้องดีมาก สวัสดี
คือใครออกก็สวยเอาจริง สวัสดีค่ะและคือทุกคนน่ะเป็นพี่หนูหมดเลยนะ งงปะ
น้องเบสเด็กสุด
แต่คือทุกคนคอมเมนต์ก็ต้องบอกว่าดูเบสอะแก่กว่า
เด็กมาก ไม่ค่ะ อย่าใช้คำว่าแก่ดูโตใช่
เอออาจจะ
สวยสาวบานสะพรั่ง
เราเป็นคน positive เนาะ
ใช่ โสดแล้วก็บานสะพรั่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
บานสะพรั่งแปลกๆว่ะขอเปลี่ยนคำโสดค่ะ
แล้วพี่เอิงโสดไหมคะ
ว่างๆก็ชวนกันไปได้
ล่าสุดไปบอกว่าเฮ้ยแต่มีผู้ชายหล่อๆเยอะนะนี่บอกขอไปด้วยเราจะ collab กัน
โยนหินเข้าปาก
เราจะ collab กันนะคะ ทั้งสี่ท่าน เราชวนไว้ตรงนี้แล้วก็เอาคลิปนี้เป็นพยานว่าเราจะ collab กันคอนเทนต์ก็คือพี่เอิงคิดแล้วเมื่อกี้คอนเทนต์ก็คือ
อุ้ย ไม่ได้ป่ะ
คอนเทนต์คืออะไรนะ
คอนเทนต์หนู
ที่พี่พูดเมื่อกี้เอาเลยซื้อ
ฮะ ให้พาไปเจอผู้ชายหล่อๆไปขอคนนู้นก่อน
ขอใคร
ขอหลายคนเลยนะ
อ๋อ
แต่พี่ไม่ต้องขอนะ
ไม่เราก็ไม่ต้องขอดิอ้าวก็เราไม่ได้แบบบอกนี่ว่าเรามีแฟนถูกปะถ้าเรายังไม่ได้บอกใครว่าเรามีแฟนเราก็ไม่ว่าหรอก จริง
พี่กิมขำแห้งอ่ะ
พี่เอิงอะเก่งมากเลยนะ
ทำไม
แบบโดนดราม่าที่หนูถามอะว่าพี่ร้องไห้ไหมอะ
อ๋อ ร้องหนึ่งครั้ง
หนูร้องเว้ยตอนหนูโดนอะหนูแบบ จะไปเข้าแบบหาหมออะ
ก็ถ้าเกิดเราแคร์มากเราก็จะ ยิ่งแบบว่าทำตัวไม่ถูกอ่ะ พี่คิดว่าหมายถึงว่าถ้าเกิดฟังทุกคอมเมนต์อ่ะเราจะทำตัวไม่ถูกว่าทำนี้ก็โดนทำนี้ก็โดน
อืม จริง
อันนี้ก็ยังโดนอีกแล้วจะให้ฉันทำไงอะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่เอิงโตแล้วไงตอนแรกแบบไม่คิดว่าอายุเท่านี้นะ
แย่ คิดว่า
จริงด้วยแบบรูปถ่ายของพี่ด้วยการแต่งตัวมันดูแบบวัยรุ่นอะ
ก็ยังวัยรุ่นอยู่ตอนนี้
จริง เออก็วัยรุ่นแต่ไม่คิดว่าอายุเท่านี้
แล้วอย่างเวลาพี่มาทำงานใช่ไหมที่สตูใช่ปะไปก็จะบอกว่าเอิงแต่งตัวดีๆแต่งตัวสวยๆเอิงอันนี้ก็แบบชิลไปอะไรเงี้ยพี่ก็เลยงงว่า
CEO แบบบอกเรื่องการแต่งตัวได้ด้วย
ใช่ค่ะเขาบอกให้ฉันแต่งตัวแต่งอะไรสวยๆค่ะ
บอกทุกคนปะคะ
ไม่ ไม่
อ้าวอ้าวเขาไม่ได้บอกทุกคนแสดงว่า
ไม่ ไม่บอกทุกคนค่ะ
พี่คิมสวยตลอดไงก็คือในฝันของ
อ้าวไม่ใช่ถ้าผู้ชายแบบบอกแค่เราคนเดียวแสดงว่าเขาคิดกับเราแล้ว
คิดแบบว่าไอ้นี่อะไรเนี่ยไม่ได้
ไม่จริงเขาคิดแล้วเขาแบบถ้าเขามีอาการปุ๊บคือเขาคิดแล้วเขา
เขาบอกให้แต่งตัว
เราต้องเข้าข้างตัวเองค่ะ เราต้องเชิด
แต่ว่าสิ่งที่เขาบอกเขาไม่ได้ชมเราคนเดียวถ้าชมอาจจะคิดว่าเขามีใจนะ
มันมีจริงนะเว้ยอย่างหนูเล่นละครอ่ะมันจะมีบทบางบทที่ เรารักเขาแต่คำพูดมันต้องแดกดันอะกระแทกอะ
อ๋อ
แต่ว่าความรู้สึกข้างในคือรักอะ อ่า
จริงว่า
พระเอกมันมีหลายแบบมันจะมีแบบว่ารักก็แสดงออกว่ารักใช่ปะกับอีกแบบหนึ่งที่แบบพูดแบบกระแทกกระแทกใส่แต่ว่าข้างในอะรักอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรออันนี้ก็สงสัยจะรักมากเลย ทะเลาะกันนะจริงๆ
ถ้าเขาไม่ได้
ไม่ใช่ค่ะก่อนเรื่องราวของพี่คือจะบอกว่า
อ่ะ
พี่อะอยู่ในสตูใช่ไหมแล้วก็แต่งตัวขี้เหร่จนไปจะต้องบอกว่าแบบให้แต่งตัวดีๆหน่อยแต่ทีเนี้ย
และถ้าคนอื่นอ่ะแล้วมองกลับกันถ้าคนอื่นแต่งตัวขี้เหร่สมมติยาดาแต่งตัวขี้เหร่บอกปะ
น้องน่ารักอยู่แล้วไง
ถ้าพี่ครีมแต่งตัวขี้เหร่พี่ไปบอกปะ
ไม่นะ บางวันพี่ก็ใส่เสื้อยืดไม่แต่งหน้าด้วยใช่บางทีก็หน้าสดมา
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
แต่พี่เอิงอะห้ามเลย
เอออ่ะ
เพราะว่าเขาห่วงเขาเป็นห่ว
เออเป็นห่วงแต่เราก็คิดไหมว่าจะให้เราแต่งมาให้ใครดู เพราะว่าในสตูอ่ะก็มีแต่เพื่อนแต่ฝูงแต่อะไรก็ไม่รู้ไง
บางทีอยู่กับเพื่อนเราก็ต้องสวยนะหนูอยู่กับซิมหนูยังต้องสวยเลย
ใช่เพื่อนหรือเปล่า
เขาก็ได้
แต่ดูใน IG พี่ก็แต่งแบบปกตินะ
ใช่ถ้าเกิดในไอจีอะแต่งไงแต่ใช้ชีวิตปกติไงปกติไม่แต่งตัวเลยจะใส่เสื้อยืดกางเกงขายาว
แล้วชอบให้ห่วงปะหรือไม่ชอบให้ห่วง
ชอ
ชอบแหละชอบแหละอย่างเงี้ยชอบ
บ ดูจากรอยยิ้มดูจากรอยยิ้มดิ
ชอบแหละ เอิงอาเขิมเอิงอาถ้าพี่อยู่กับเบสพี่ก็จะเป็นประมาณเนี้ย
อุ้ยเขินอะอุ้ยทำไมมันร้อนจังวะ
เออทำไมเหงื่อแตกเอาหนีไปไหนนั่งลงก่อน
เอาลองลงก่อนนี่มันอยู่นี่
นั่งลงก่อนนะ มันร้อนๆ
โอเคจบ topic ค่ะเดี๋ยวความลับจะออกมากกว่านี้
ร้อนจริงโอเค ใช่ใช่เอาพักยก
เพราะเราก็เจ้าแม่ดราม่าพอสมควร
เราพักเอ้ยชอบอ่ะปกติเราไม่ค่อยมีผู้หญิงมาเมาส์กันอย่างนี้เนอะพวกเราอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่เพราะว่าที่สตูก็จะมีแต่เพื่อนผู้ชายแล้วก็เล่นอะไรกันแบบ
เล่นอย่างเดียว
อ๋อตอนแรกจะถ่ายคลิปกับพี่ไปไม่ถ่ายแล้ว
เอา
รู้แล้วว่าแบบอ๋อถ้าอยาก collab SPD collab กลุ่มไหน
<laughs> ทำไมวันนี้มาลองดูก่อนเหรอ
วันนี้มาลองมา surf ดูว่าแบบเขาทำเป็นยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยเพราะปกติอะไปไม่เคยได้ถ่ายเลยไงก็ไปเล่นให้เฉยๆใช่ปะแล้วก็ตกรอบด้วย
<laughs> เฮ้ยลองเอาพี่ไปไปเดทดิ ถ้าเกิดเบสแบบจีบพี่ไปอะไรเงี้ย
จริงเหรอแล้วติ่งพี่เอิงจะไม่มาว่าหนูเหรอ
ไม่ว่าหรอกจะว่าทำไม
ตอบแทนเขาดิ
เฮ้ยเออไม่ว่าหรอกน่าหนุกจะตายอยากเห็นอะ
อยากเห็นเบสจีบพี่ไป
อยากรู้ว่าไปจะมีอาการยังไง
เพื่ออะไรครับไม่แล้วพี่เอิงไม่จีบแบบไม่ลองทำเองอะ
เออตัวเองอะ
เออก็ทำเองดิ
จีบเลย
แล้วไม่โยนให้หนูทำ
เอางี้ double date สลับคู่ สลับคู่จิ้น
แลกคู่เหรอ พี่ก็ไปคู่
ไม่แปลกๆเนอะ
พี่ไปกับซิมเหรอ
เออ
แล้วหนูไปกับพี่ไปอย่างเงี้ยเหรอ เออ แล้วเราไม่ต้องบอกผู้ชายว่าเราอะแอบนัดมาให้เจอกัน
เพื่อการนี้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออเราก็แบบพี่ก็ไปของพี่หนูก็ไปของหนูใช่ปะแล้วบังเอิญมาเจอกันอะไรเงี้ย
เออน่าสนุกนะ
เคยรู้จักหนูมาก่อนปะ
รู้จัก
รู้จัก
จริงเหรอ
เป็นแฟนคลับ
ดังจะตายเออ
เชื่อ ว่าพี่ยาดาเป็นแฟนคลับเพราะเมื่อกี้ถามสับมากถามแบบเหมือนชาวเน็ตท่านหนึ่ง
จริงเขาติดตามตลอดคนเนี้ย
ถามแบบว่าเล่าแล้วเล่าอีกอะไรเงี้ยเล่าลึกมากอะไรเออเคลียร์แล้วนะเคลียร์กว่าชาวเน็ตอะเคลียร์กับนักข่าว
อย่าละ
แต่เอาจริงๆตอนแรกอะคุยกันว่า
เขินนะ
ไม่กล้าหมายถึงว่าเบสมาจะคุยกับเบสไงวะ
จริงปะ
เพราะว่าจริงๆพี่อะพี่กับยาดาคุยกันแบบว่ากลัว ว่าเบสจะดุว่าวะอะไรเงี้ยเพราะก็หน้าเราอะดูดุลองดูดิ
ทำไมอะ <laughs> แล้วใครจะทำหน้าดุตรงนี้ ศัตรูพี่มีกี่คนอะ
โอ้โห
โห
เยอะ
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 หลายทีม
ประมาณ40
โอ้
ตอนนี้ประมาณ40คนถ้าเกิดรวมทุกทีม
แล้วเขาแบบจีบกันในกองปะในแบบในสตูปะ
เขาห้าม
ยิ้มแสดงว่าคุณไม่คนอื่นเขาปกตินะนี่จีบกันในสตูปะยิ้ม
ไม่ได้
แล้วเขาแบบจีบกันในกองปะในแบบในสตูปะ
เขาห้าม
ยิ้มแสดงว่า
แล้วตอนนี้หลัง
ไม่
คุณมีพิรุธนะ
ยิ้มหรือเปล่า
คุณเอิงคุณมีพิรุธสุดนะ
ไม่ใช่กำลังคิดอยู่ว่า
ยิ้มเฉย
จริงๆอ่ะห้ามแต่ว่า
อ้าวจริงเหรอศัตรูห้ามเป็นแฟนกันเหรอ
ไม่ไงมันเป็นแบบกฎดึกดำบรรพ์อะไรเงี้ยถ้าเกิดแบบเป็นแฟนกันเขาก็ไม่ให้ทำงานที่เดียวกันเคยได้ยินไหม
อ่า
แบบว่าเวลาที่ทำงานอะไรเงี้ย
เมื่อก่อน
อืมใช่สมัยแบบดึกดำบรรพ์ไม่ใช่ที่นี่นะหมายถึงทุกที่เหมือนเป็นแบบกฎพื้นฐานของที่ทำงาน
จริงเหรอ จริงเหรอ
ใช่เพราะแบบว่าบางทีจะ
ซีรีส์เกาหลีปะเนี่ย
อาจจะมีปัญหากันอะไรอย่างงี้จริงๆ บริษัทรุ่นใหม่
ซีโอใจะดีปะซีโอใจะดีปะ
ใจดี วันนี้เจอซีโอยัง
เจอแล้ว
เราได้คุยยัง
<laughs> คุยแล้ว
คุยอะไรไป
แต่แม่แบบบางทีไม่รู้จะคุยอะไรกับพี่ไปเพราะว่าตอนนั้นน่ะเล่น
ทำไมอ่ะ
MV ด้วยกันคุยกันแต่เรื่องเงิน เรื่องธุรกิจ จริง ไม่ได้คุยเรื่องแล้วตอนนั้นหนูโสด
เออแล้วไงอีกแล้วไงอีก
หนูก็บอกพี่ไปหนูโสด เขาไม่ฟังนะเว้ยคุยแต่เรื่องธุรกิจ
<laughs>
<laughs> มันสิ่งที่เราจะสื่อคือหนูโสดหาผู้ชายให้หน่อยอันนู้นนี่นั่นเขาไม่ฟังก็เบสเนี่ยเอาเงินไปลงทุนตรงนี้เอาเงินไปลงทุนตรงนี้ได้กำไรเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย จริงตั้งแต่นั้นมาก็เลยไม่ค่อยเมา ด้วยเพราะว่าเหมือนมันคนละเส้นทางกัน ก็คือจะคุยกันแค่แบบถามสารทุกข์สุขดิบอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าไปเมาอะไรเงี้ยมันคนละแบบอะเหมือนเขาในหัวเขาไม่รู้ว่าเขาคุยเรื่องเงินกันเหมือนกันนะวันนั้น
ต้องถาม
ถ่าย MV ทั้งวันอะคุยแต่เรื่องเงิน
เวลาคุยกับ เอิงคุยเรื่องอะไร
เรื่องกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยกันคุยบ่อย
CEO เขาคุยเรื่องกินข้าวกับพนักงานเหรอ
เออใช่เหรอไม่คุยกับเราคุยเรื่องงานเนาะ
ๆเออ
คุยเรื่องงานอะไร
ของพี่ก็
ถ้าเพื่อนกันคุยเรื่องกินข้าวนี่ก็ไม่ยังไม่ค่อยคุยกับซิมเรื่องกินข้าวเลยนะ
แล้วคุยเรื่องอะไรแล้วคุยเรื่องอะไร
ย้อนมา เอ้ยแต่คุยกับจิมคุยเรื่องผู้ชายคุยเรื่องผู้ชาย
คุยเรื่องอะไรอ๋อ
แล้วคู่พี่เป็นไงคะคุยเรื่องกินข้าวอย่างเดียว
ฮะ
ว่าวันนี้กินข้าวไหนด
ก็คุยทุกเรื่องค่ะคุยทุกเรื่อง
ี ไปดีกว่า
อ้าว
เขาถามว่าเราคุยเรื่องอะไรกัน
เออปกติไหนไหนทดสอบ
เขาบอกว่าเขา
ไอ้นะ
สิ
คุยกับพี่ไปเขาคุยเรื่องกินข้าวแล้วเราคุยเรื่องอะไรกูก็เลยบอกว่าเพื่อนกันไม่คุยกันเรื่องกินข้าวหรอกอ่ะใช่ปะกูกับมึงก็ไม่คุยเรื่องกินข้าวนะเว้ย
อืมไม่คุยเรื่องอะไรเลยใช่
เห็นปะ
แล้วคุยเรื่องอะไรกัน
ก็วันไหนถ่ายคลิปดีถ่าย TikTok กัน
เออ เออกูมีคนนี้มาจีบ มึงว่าไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่ใช่ ฉันมีผู้ชายแบบนี้แบบนี้มาจีบอ่ะมึงคิดว่าใครดูรวยกว่าว่าอะไรอย่างเงี้ยก็มี
จริงเหรอ
ไม่เขาถามว่าคนนี้โอเคไหมคนนู้นโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
เกือบดีแล้วไม่กูถามเขาว่าและคู่เนี้ยคือมึงว่าไงเพราะเราเคยเมาส์กันใช่ปะว่าเขาเป็นแฟนกันหรือเปล่าแล้วมึงบอกกูว่าไม่รู้
อ่า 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 ไม่กูรู้ ไม่ไปบอกผมว่ามีคนคุยแล้ว
แล้วโกหก
อ่าเขา
อ๋อ อุ้ย
ไม่
ผมเคยไม่ผมเคยทำคลิปแบบว่า แกล้งพี่ไปไม่อยากจะเล่าให้ฟังอยากจะเล่าความน่ารักให้เขาอยากจะเล่าความน่ารักว่า
แย่งกล้องแล้วตอนนี้ โอเค
นี่ไม่ดูเล็กดูเล็กด้วยดูเล็กเขาด้วยนี่
อยากจะโอ้
ผมได้ทำคลิปแกล้งแบบแกล้งพี่ไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
พาสาวน่ารักน่ารักมาจีบเขา
อ่า
แต่เขาไม่เล่นด้วยเลยคือจีบแบบเป็นชั่วโมงอ่ะเขาไม่เล่นสักดอกเลยเออเขาบอกเขาพูดอย่างนี้ตลอด
เขามาเล่นด้วย
ผมมีคนคุยแล้วครับ มีคนคุยแล้วครับผมมีคนคุยแล้วครับผมมีคนคุยแล้วครับแล้วก็ผมมีคนคุยแล้วครับนี่ นี่ใครขับหน้าคนนั้นอ่ะคนคุยคนนั้น
กูก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะ
สีหน้าออก ครับผมมีครับผมเขาน่ารักครับ
เข้าไปแล้ว ไปค่ะบ๊ายบาย
ไม่รู้ต่อไปเดี๋ยวหนูจะแกล้งไม่รู้ต่อไปไม่รู้ค่ะไม่รู้
โอเค เยี่ยมเยี่ยม
บอกเลยว่ากะดึก EP นี้นะครับ เรา feat กับเบสคำสิง feat กับคิวเทโอป้าด้วยครับผม
เขาเคยมาแล้วทำไมต้องให้มาคู่กันนะคะ
ถ้าเบสคำสิงมาคนเดียวอาจจะไม่มีคนคอยปกป้องนะครับ
ถ้าเกิดทุกคนนะครับอยากดูเต็มๆ หรือว่าอยากรู้ว่าใครชนะเนี่ย ก็ไปติดตามช่องพี่ไป SPD ผู้ให้โนหนึ่งได้เลยนะครับ ก็ตอนนี้เราก็ทำงานเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้เป็นเวลานี่นะครับ เวลาไม่โกงเดียว no fake ของจริงไม่ปลอมนะครับ ตอนนี้ก็เกือบ
ตีห้า
ตี 5 แล้วใช่ ผมก็ไม่ไปโรงเรียนไง ก็มาจ้างผมได้บ่อยๆครับ จันทร์ถึงศุกร์ว่าง
เอาแม่บอกไม่ไปเรียนเหรอพรุ่งนี้ อ้าว ก็ดีอะดิ ได้หยุดเรียนอะ
ดีดีรออะไรอ่ะ ดีจังเลย ครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ ใครไม่ชอบก็กดไปเถอะครับ ใช่ แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยให้แบบคนที่ไม่รู้จักพวกเราได้มาดูความสนุกของพวกเราใครเครียดอยู่ก็มาดูได้ครับ ก็ยิ่งเครียดไปกว่าเดิม ครับผม สวัสดีครับ
ตึงจัด